อะไร
หิวข้าว
อะไรหิวข้าวเหรอ
พ่อมาถ่ายอาหารให้กินหน่อย
เดี๋ยวพ่อไปทำให้กิน เห็นปะ
อืม โอ้ โอ้โฮ
หิวข้าวหรือยัง หิวหรือยัง ไอ้กล้วยหิวข้าวหรือยัง
หิวแล้ว
เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวต้มหอยกำลังจะเสร็จแล้ว ตอนนี้เด็กๆหิวข้าวแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้หอยกับปลาทูของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นการ ใช้ชีวิตหากินแบบบ้านๆครับ วันนี้ก็มากรีดยางที่สวนนะครับ ก็ทำกับข้าวกินด้วยครับ ทำกับข้าวกินด้วยก็ กินง่ายๆครับ ต้มหอยของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ สุกแล้วครับ ต้มหอยของเรา
กล้วย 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 เอามาสิ
นี่ครับปลาทูของเราก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อีก
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มหอยกับ ปลาทูปิ้งของเราครับ เดี๋ยวจะก็หิวข้าวเลยยัง เดี๋ยวจะ กินข้าวแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาชิมหอยดูดีกว่าครับ ว่าจะรสชาติเป็นยังไงครับ อ่ะเปิดติบข้าวหน่อยสิ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ
ชิมกันแล้ว
หอยที่เราต้มมา
นะครับ อร่อย อร่อย
อร่อยครับ เวลาเรากินข้าวอยู่ ในป่ากินอะไรก็อร่อยครับ
นก คอยเดินทะลักครับ อืม
อร่อยไหม
ครับเนี่ย
จากัว
โอ้ดูค่ะครับ
จากัวบอกจากัวหิวข้าวเราก็มาทำอาหารกินกันที่ป่านะครับวันนี้ หลังจาก นี่ครับหอยตัวโตๆเลยครับ สำหรับวันนี้แสบปากทีวีขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกินข้าวแล้วไปทำงานต่อนะครับจะกั้วทีวีบ๊ายบายหน่อยเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จากัวชวนชิม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับ